สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์ครับผม คลิปนี้ครับเรามาดูปฏิบัติการของ ทีมงานรถวินนะครับช่างอุ้ยรัตนบุรี ออกกันกลางดึกอีกแล้วครับท่าน โอ้โห บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างหนาวเลยครับ สั่นหมดแล้วผม ลิ้นอ่อนลิ้นแข็งก็จะว่ากันเนอะ วันนี้ครับบริการรถสไลด์นะครับของเสียนูน จากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม กำลังตั้งลำรอแล้ว รอรถวินมาขึ้น นะครับอยู่ติดกับโรงน้ำแข็งกิมซุนไอครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ทางฝั่งของรถวินนี่เตรียมตัวแล้วครับ โอ้โหหนาวจริงครับ ลมแรงด้วยหนาวมาก อ้าวช่างอุ้ย สิไปใส่น้อยครับเนี่ย
มีอะไรนี้ครับ
มีอะไรหนี
ขอหาขอบ้านไร้มือ
ขอหาว่าเขาบ้าไรมือ ย้อนไปหาเงินหลายแม่นบ่ <laughs> นี่ช่างอุ้ย
ฝากน้ำพี่น้ำน้องนะครับเด้อ เลิกดื่นเที่ยงคืน สร้างอุ้ยซอยใดที่เราครับ ทำใส่นอนนั่นครับผม
เออ
เพื่อพี่เพื่อน้อง มีผู้ใดติดลมมาตั้งคืนแน่ครับโทรบอกสร้างอุ้ยได้เลยครับเด้อ
อ่า
สร้างอุ้ยซอยใดครับ
ทางอุ้ยใช้ได้
ติดลมตกสาตกคลอง เดินเดินขึ้นสร้างอุ้ยซอยใดให้เขาครับผมศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่เก้าเก้าแปดเจ็ดครับบอกคุณน้องกันนะพี่น้องเด้อ
อ่า
ไม่ขึ้นเมทังไปแล้ว
ไปแล้วพี่อะไรหนีแล้ว โอ้หนาวมากครับ ลมแรงครับ หนาวจริงๆ มือผมสั่นหมดแล้ว วันนี้สี่ขุนพลเหมือนเดิมครับ นำโดยแม่ทัพใหญ่ครับช่างอุ้ย คนขับตอนนี้ครับช่างหมิงครับ เจ้าขวัญใจสไปชาวนาออกงานกลางดึก แล้วก็จะมี ช่างป๊อปช่างดอนนะครับ สี่ขุนพลรถวิน ทางฝั่งของรถสไลด์ครับเตรียมพร้อมแล้วโอ้โหหนาวมาก เสียงสั่นหมดแล้วครับ อากาศวันนี้หนาวจริงๆครับ ไม่ใช่เสียงสั่นอย่างเดียวมือสั่นด้วย ภารกิจนี้ครับผม ภารกิจลากรถเกี่ยวข้าวนะครับกลางดึก อยู่ในเขตของอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ถือว่า อยู่ในบ้านตัวเองครับเล่นในบ้านตัวเอง หลังจากที่กลับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ กลับมาจากจังหวัดขอนแก่นนี่ก็มีงานเลย ลงรถสไลด์ได้ไม่ถึงชั่วโมงครับงานเข้าอีกแล้ว ในเขตของ อำเภอรัตนบุรีครับ ขึ้นเทรลเลอร์ ขึ้นรถสไลด์ครับ โอ้หนักจริง หนักจริงครับไม่ขยับเลย เอาไหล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  โอ้หนักจริงครับ โอ้ยกล้อเลยครับรถสไลด์ยกล้อครับโอ้ โอ้ยกล้อยกล้อโอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเอาไม่ไปแล้วครับไม่ไปแล้วครับ โอ้หนักจริง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ เจอรถวินเข้าไป หนักจริงครับ เรียบร้อย ก็จะมีเจ้า control นะครับ control ไปด้วยหรือเปล่า control นี้ออกงาน ออกงานบ่อย นะครับถ้าอยู่แถวนี้ ไม่ยอมลงอีกเอา เจ้า control วิ่งขึ้นรถสไลด์เลย นะครับ หมาของช่างอุ้ย ทำการล็อกนะครับล็อก safety ไม่ว่าจะใกล้จะไกลครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ เราจะต้องล็อกโซ่นะรัดโซ่ safety เอาไว้ก่อนนะครับ จะใกล้จะไกลต้องทำแบบนี้ทั้งนั้นครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม เสียนูนนั้นอยู่ด้านหน้า ช่างหมิงอยู่ด้านหลังครับช่างหมิงช่างดอนช่างป๊อป ล็อกท้าย ส่วนเสียนูนนั้นล็อกด้านหน้านะครับกับช่างอุ้ย งานนี้ ออกกันกลางดึกอีกแล้วนะครับทีมงานรถวินช่างอุ้ยรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ หาง่ายครับผม ที่เห็นเรียงรายอยู่ด้านหลังนี่ก็คือ รถน้ำแข็งนะครับอยู่ติดกับรั้วโรงน้ำแข็งกิมซุนไอ รัตนบุรี นะครับหาง่าย หรือว่าท่านที่จะจะ ติดต่อ นะครับโทรเบอร์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับผม โอ้โหหนาวเหลือเกินนี่ลิ้นลิ้นพันกันหมดแล้ว สั่นหมดแล้วผม ท่ามกลางอากาศหนาวครับ ภารกิจนี้ลากรถเกี่ยวข้าวครับ ส่วนจะเป็น ติดหนักติดเบารถ ยี่ห้อไหนรุ่นไหน เดี๋ยวค่อยตามมาต่อนะครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ